กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นพระฉันภัตตาหาร ฝันเห็นพระฉัน ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้นำภัตตาหารไปถวายพระ หรือทำบุญเลี้ยงพระ แล้วคุณได้เห็นพระฉันภัตตาหารที่ได้นำไปถวาย คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า บุญเก่าของท่านที่ได้เคยทำเอาไว้ในชาติปางก่อน กำลังจะตามมาถึงตัวคุณในเร็วๆวันนี้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี และจะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิต ดังนั้นแล้ว การที่คุณได้ฝันเห็นพระฉันภัตตาหารจึงนับว่าเป็นความฝันที่ดี เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นพระฉันภัตตาหารได้แก่ สาม สามศูนย์ สามสองศูนย์